สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวต่วนฮัสนีดา จอลง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวต่วนฮัสนีดา จอลง ปัจจุบันอายุ 35 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2563 อายุราชการ 1 ปี 6 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมูลนิธิอาศิสถาน อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สาขารัฐศาสตร์การปกครอง ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาการบริหารการศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ยึดหลักคำสอนของศาสดามุฮัมมัดในการดำรงชีวิต ข้าพเจ้าพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา รู้จักกล่าวขอโทษขออภัยเสียใจในโอกาสที่กระทำการล่วงเกินต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายและกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ของข้าราชการ ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช 2547 เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ คุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักคำสอนและหลักปฏิบัติทางศาสนาอิสลาม หลีกเลี่ยงอบายมุขทุกชนิด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและนักศึกษา รวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย เช่น การอ่านกุรอานและหะดีษ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เห็นความสำคัญของศาสนาที่ตนเองนับถือ เช่น ละหมาด5เวลา การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนถูกต้องเหมาะสมตามขนบธรรมเนียมไทย การเข้าร่วมพิธีกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่นงานแต่งงาน งานเข้าสุนัต การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันความสุขส่วนตนเพื่อทำประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าสอดแทรกเนื้อหาการกระทำของบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติทุกครั้งที่พบกลุ่มนักศึกษา จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดีเหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ ข้าพเจ้าติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางสื่อสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆด้าน ข้าพเจ้าไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และไม่ใช้สิทธิในการกระทำการใดๆอันเป็นการหาประโยชน์ให้แก่ตนโดยมิชอบ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการและความพร้อมที่เหมาะสมกับวัยและศักยภาพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการเข้าอบรม ข้าพเจ้าจะรายงานผลการเข้าอบรมให้ผู้บริหารทราบอยู่เสมอ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพ กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน แต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่เบียดบังเวลาของทางราชการไปทำธุรกิจอื่นใด ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน โดยปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี และคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนที่มาขอคำปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบัง พยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญ และไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความรู้ มีคุณธรรม และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเกิดความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อที่มีอยู่ให้เหมาะสมกับเนื้อหาวิชา ข้าพเจ้ามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย รู้จักวางแผน มีกระบวนการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ปฏิบัติกิจกรรมอย่างเป็นระบบขั้นตอน ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ข้าพเจ้ารู้และตระหนักในหน้าที่ของครูดังนี้ งานสอน มีการเตรียมการสอนและวางแผนการสอน ให้เวลาในการอบรมสั่งสอนเมื่อนักศึกษาต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ งานครูได้รับผิดชอบงานต่างๆ เช่น งานพัสดุ งานนิเทศ และงานอื่นๆที่ทำให้องค์กรก้าวหน้า ข้าพเจ้าเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนก่อนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ได้ทราบความรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ ข้าพเจ้าเสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยคิดเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่มีการปิดกั้นความคิด และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ จนกว่าผู้เรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลที่จะเกิดกับผู้เรียนและสังคม จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อ สิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอนและนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี และมีจิตสาธารณะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าคอยให้คำปรึกษา แนะนำผู้ร่วมวิชาชีพ ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีขึ้น และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาจุดประสงค์รายวิชา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบโอนี่โมเดล มุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา สาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในงานได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพื้นฐานความรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจ และต้องการพัฒนาตนเองในด้านนั้นๆ ข้าพเจ้าเน้นเลือกใช้สื่อที่เป็นบุคคล เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้จากประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้การเรียนรู้แบบออนไลน์ ระบบ Google Meet ข้าพเจ้าได้ทำการวัดและประเมินผลการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ ทั้งก่อนเรียน ขณะเรียน และหลังเรียน มีการวัดผลระหว่างภาคเรียน และปลายภาคเรียน คุณภาพผู้เรียน ได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน เมื่อพิจารณาจากผลการเรียนของผู้เรียนหลายคนพบว่าส่วนใหญ่มีผลการเรียนเฉลี่ยดีขึ้นกว่าภาคเรียนที่ผ่านมา แต่ยังมีบางส่วนที่ผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ในระดับคงที่และลดลงเมื่อเทียบกับภาคเรียนที่ผ่านมา คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนด ซึ่งผลจากการพัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนนี้ พบว่าผู้เรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้น โดยแสดงออกมาผ่านการปฏิบัติตนในการทำกิจกรรมต่างๆ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของกศน.ตำบลกาบังให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้ง 5 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์ส่งเสริมทักษะภาษาไทยเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสาร ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน และดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนตามสภาพจริง มีการจัดตั้งไลน์กลุ่มสำหรับนักศึกษา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน ข้าพเจ้าได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในรายวิชาที่สอนให้กับผู้เรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อพัฒนาและเพิ่มทักษะการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่รับผิดชอบ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายกำหนด นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่จัดขึ้นโดยต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน ตลอดจนได้สอบถามความต้องการด้านอาชีพของชุมชน เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ในเรื่องการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสนใจให้กับชุมชน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าตระหนักเสมอว่าการทำงานเป็นทีมนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น และหลักในการทำงานเป็นทีมที่ข้าพเจ้ายึดถือก็คือ ความทุ่มเทและความเสียสละ ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะช่วยเหลืองานต่างๆของเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตนเองหรือไม่ หากเพื่อนร้องขอ ข้าพเจ้าไม่ลังเลที่จะให้ความช่วยเหลือ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการขององค์กร โดยปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เกิดผลสำเร็จและทันเวลาตามที่กำหนด ตลอดจนส่งเสริมพัฒนางานวิชาการให้ดียิ่งขึ้น เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพในการเรียน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้ความรู้ ความสามารถ ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ เช่น การตัดต่อวิดีโอเพื่อสรุปผลการดำเนินงาน การสร้างสื่อการสอนแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของ Google ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชม VTR การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ของนางสาวต่วนฮัสนีดา จอลง ขอขอบพระคุณค่ะ